สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผม ได้ทำมาแจกให้เพื่อนๆแล้วนะครับสำหรับ PES 2021 นะครับ ก็ สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจวิธีผมว่าแนะนำกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ แล้วก็ อย่าง ตัว ที่ 2020 ผมก็ ทำไว้แล้วนะครับ สำหรับตัวนี้ก็อัปเดตนักเตะใหม่ในฤดูกาล 2021-2022 นะครับ เข้ามาดูตาม นักเตะรายชื่อนักเตะอัปเดต อาจจะมีผิดพลาดเล็กน้อยนะครับสำหรับนักเตะคนไหนที่ ยังไม่ได้ย้ายหรือว่ายังไม่ถึงปิดตลาด ก็ เพื่อนๆที่โหลดไปแล้วก็เอาไปแก้ใหม่ได้นะครับ ไม่ยากเลยครับ อย่างที่มันมีปุ่มที่เราสามารถย้ายนักเตะ Transfer ได้ครับ บาร์เซโลนาก็อันซูฟาติก็ น่าจะใส่หมายเลขเบอร์เสื้อ หมายเลข 10 แทนลีโอเนลเมสซี่แล้วนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็อย่าลืมอย่างที่ผมบอกนะเข้าไปแก้ไขได้ ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้ ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ผมก็ ลองเล่นมาแล้วนะ ตั้ง 2020 แล้วก็ 2021 ข่าวลือเรื่อง PES 2022 ที่จะออกก็ รอดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างยังไงผมก็ต้องไป 2022 อยู่แล้วครับ มาดู ลีโอเนลเมสซี่บ้างครับ หมายเลข 30 เบอร์เสื้อครับ ก็ จากนั้นทีนี้ก็ เรามาลองดูอินเตอร์บ้าง มาร์ติเนสลองเตะดูแล้วกันนะครับผมลองเข้าดูกัน เสื้อผ้าของ เปเช่แล้วก็เสื้อผ้าของอินเตอร์นะครับ ก็ตามนี้นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันในคลิปใหม่ แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูครับ